สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อไทยก้าวไกล แถลงข่าวจับมือกันทำงานในสภากรุงเทพ ระบุหลังกกต.รับรองผลเลือกตั้งแล้ว จะร่วมกันยกระดับความโปร่งใสในสภากรุงเทพมหานคร ลงมติเลือกประธานและรองสภากรุงเทพมหานคร แก้ไขข้อบังคับการประชุม ตั้งคณะกรรมการปปช.เพิ่มอีก1ชุด พร้อมผลักดันให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมสภาเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 65 นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ดร.พวงเพชรชุนละเอียด ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง สก.นายชาญวิทย์ มีนชัยนันท์ ประธานภาคกรุงเทพมหานคร นายวราวุฒิยันเจริญ รองผู้อำนวยการเลือกตั้ง สก.และทีมสก.พรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยตัวแทนพรรคก้าวไกล อาทิ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล นายวิโรจน์ลักขณาอดิศร และสก.พรรคก้าวไกล ร่วมกันแถลงข่าวจับมือกันทำงานในสภากรุงเทพมหานคร โดยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชน ชาวกรุงเทพมหานครทุกคน และได้มอบความไว้วางใจให้สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร จากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา และหลังจากที่ได้มีการหารือกันระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลแล้วจึงได้ตกลงในการทำงานร่วมกันในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร จากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะร่วมกันทำงานเพื่อยกระดับประสิทธิภาพและความโปร่งใสของสภากรุงเทพมหานคร ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ หลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ให้การรับรองผลการเลือกตั้งในการร่วมกันทำงานตามข้อ 1 สมาชิกสภากรุงเทพมหานครทั้งสองพรรคจะร่วมกันเห็นชอบในการลงมติเพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาเพื่อให้การทำงานมีเอกภาพโดยการแบ่งหน้าที่ต่างๆต้องเป็นไปอย่างความเหมาะสม โดยคำนึงถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทุกคนในการทำงานเพื่อควบคุมตรวจสอบและดูแลการบริหารราชการกรุงเทพมหานครของฝ่ายบริหารที่มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหาร 3. สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากทั้งสองพรรคจะร่วมกันเห็นชอบให้มีการแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาเพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้การบริหารของกรุงเทพเป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใสตอบสนองประโยชน์ของชาวกรุงเทพมหานครอย่างแท้จริง 4. สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากทั้งสองพรรคจะร่วมกันเห็นชอบให้มีการถ่ายทอดสดการประชุมสภากรุงเทพมหานครทั้งนี้เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อความโปร่งใสในการทำงานทั้งนี้เพื่อให้ภาคประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของสมาชิกสภาได้ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครจากทั้งสองพรรคมุ่งหวังที่จะทุ่มเทการทำงานให้กับประชาชนชาวกรุงเทพอย่างเต็มที่และเพื่อยกระดับการทำงานของสภากรุงเทพให้เป็นที่พึ่งของประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกคนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ